สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ขออภัยใน เสียงนะคะ ตอนนี้บีมใกล้หายแล้วอีกนิดเดียวก็จะหายแล้ว เปิดคลิปไหมสวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้ว มาเปิดคลิปด้วยกัน เปิดคลิปด้วยกัน <laughs> นี่ก็น้องทัศน์ เต็มจอ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะคะ วันนี้บีมก็จะพาทุกคนไปลง dungeon กัน และเห็นอะไรไหมนี่ skin บีมเปลี่ยนแล้ว บีมไปวาด skin มาใหม่นะคะ ซูม ดู skin โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่า บีมว่าโลกแค่นี้ไม่น่าจะพอนะ นี่ไงโล ไป dungeon กัน ปิ้ว น้องทัดมาด้วยไหม ฮ่าน้องมาด้วย รู้สึกถึงความแรก แรกมาก เราได้เพื่อนมาลง dungeon แล้วนะครับ แหลก ลง dungeon แบบแหลกแหลก อ่ะหายตรงนี้ถูกไปแล้ว สวัสดีน้องไก่ สำรวจก่อน น่าจะอีกฝั่งหนึ่งนะที่ยังไม่ได้สำรวจ ปีนไม่ขึ้น ปีนไม่ขึ้นอีกขึ้นแล้ว ฝั่งนี้หรือเปล่านะที่ยังไม่ได้สำรวจ แถวไหน บีมหลงอีกแล้วอ่ะ <laughs> มากี่ทีก็หลง นู่นป่ะนู่นป่ะ เหมือนจะใช่นะ แจกุญแจ เปิดได้ด้วย ก็ดีอยู่แหละ <laughs> ฟังนะ ดีแหละ ใช่ไหม ดีเนอะ ของก็ดีอยู่ เอ้ย มีทางไปต่อ บีมจะตุยไหมนี่ ไม่หรอก เราออกจะเก่ง อุ้ย อ้อ ก้มหน้าก่อน สังคมก้มหน้าเลย ทำไมมีที่ให้เปิดเยอะจัง ดีละ เปิดเลย มีอีกหรือเปล่านะ เอ้ย มีอีก เอ๊ะ ตบกับ Enderman เลย เราตึงไง ไม่มีใครสู้ฉันได้หรอก โอ้ย เยอะ เยอะมาก หุย skeleton โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว โดนลุม ช่วยด้วยครับ โดนลุม ลุมกระทืบ โล่จะแตกไหมนี่ เออ เนี่ยมันโดนล้อมไปแล้วนะ หรือเคยมาแล้วหรอ จำไม่ได้ มันจะมี monster หลุดนะ อยู่ไหนวะ แค่นี้ยังหลงเลยอะ อะไรอะ บีมหลง เสียงมันอยู่ทางขวานะ อ่ะ เจอละ เว้ย อันนี้ เอ้ย เออ เฮ้ย สู้ยากสู้เย็นเหลือเกิน แต่แล้ว แต่ตรงนี้ เหลือ skeleton อยู่เหรอ skeleton บิม ติดปากพูด skeleton มา skeleton อ่ะ นี่ไง เรียบร้อย ของเต็มตัวเลย เหมือนน้องทัศน์ก็จะหลงทางอยู่ใน dungeon นะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ ฉันต้องขุดทางขึ้นเองแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ฉันสุดจะทนกับทางขึ้นแบบนี้ อุดเลย ตกอีก <laughs> จะร้องนะ <sighs> แค่เก็บกุญแจอันเดียวทำไมมัน ลำบากยากเย็นเหลือเกิน สวัสดี สวัสดี <laughs> มีอีกไหมนะ มันน่าจะมีอีกแน่ แค่บีมหาไม่เจอ ตรงนี้ไงที่อุดไว้ไม่กล้าไปต่อ โอเค เราต้องไม่แพ้ อ่ะนะ กลัว <laughs> ขอเดินข้างล่างก่อนละกัน ข้างบนเดี๋ยวค่อย โอ้โห ตัน เหมือนบังคับให้ขึ้นข้างบนอ่ะ มัน น่ากลัว ยังไม่ทันสำรวจเลย มันต้องมี monster แน่เลยอ่ะ แม่จ๋า <laughs> แม่จ๋าช่วยด้วย อ้าว ก็ไม่มีอะไรนี่ มัน น่ากลัว เอ้า แค่เนี้ย ลองไปดูฝั่งนู้นหน่อย อ้าวมี ฉันเจอไง ฉันเจอกล่อง น้ำผึ้ง เอ้ย ไม่ใช่น้ำผึ้ง น้องทันขุดทะลุมาเลย เรา ไปเฟ้นหาทางเข้าออกเถอะ แล้วตอนแรกนึกว่ามี monster ไม่มี อุ๊ย ตรงนี้อาจเป็นห้องลับ ลับก็บ้าละ <laughs> ไม่ลับเลย มีตรงไหนอีกไหมนะ ที่ยังไม่ได้ไป อุ้ย ซอมบี้ ตกใจ <laughs> เอ้ย ลูกซอมบี้ไม่ชอบ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก Help Help me <laughs> ช่วยด้วย ว้าว Oh no. เออ ใจเย็นเนาะ เออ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  แซบนัวเลยทีนี้ <laughs> นัวจ้า มีซอมบี้หลุดเหรอ เสียงอยู่ทางซ้ายเหรอ แค่สลามเรียบร้อย ได้กุญแจ <laughs> น่ากลัวมาก ไอตัวนี้น่ากลัวมาก เฮ้ย ว้าว อ้าว เสียบไม่ได้ ขุดอันนี้ไปใช้ซะเลย ทิ้งอะไรดี ทิ้งลูกธนู อุ๊ย ตกใจ ตกใจมาเลย มีกล่อง แต่ไม่มีของ เหมือนจะหมดแล้วนะ พอน้องทัศน์เหมือนจะสำรวจทุกซอก ทุกมุมให้เราแล้วนะคะ น้องสำรวจหมดเลย ตรงไหนเรากลัวน้องคือแบบเปิดแมปให้แล้ว เปิดแมปทุกที่ เราก็รู้แล้วว่าส่วนไหนมีอะไร เดี๋ยวเราก็มาทำเป็นที่ฟาร์มดีๆ ที่หนึ่งไปเลย เปิดไฟ เปิดไฟ อย่าบอกนะน้องจะขุดทะลุ ไม่ เปล่าเปล่า ตกใจไปเลย น้องขุดมา อย่าเด้อน้อง มันทะลุ ขุดมาจริงด้วย น้องขุดมาจริงด้วย กลับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า หิน ทิ้งน้องทัดไว้เลย เซ y goodbye ว้า ตกใจ ลงมาได้ไงดิ ตกลงมาเหรอ อ๋อ ประตูไม่ได้ปิด ไม่ตกใจ แต่ไม่มีเสียงออกมาให้กรี๊ดแล้วไง เราจะทำอะไรต่อดี เราทำอะไรต่อดี ทำอะไรดีอะว่างอะ เราปิดคลิปให้น้องทัดก่อน ปิดคลิปเป็นเพื่อนน้องทัดก่อน แต่เรายังไม่ปิดคลิปนะ เรายังดื้อต่ออยู่ ถ้าเราเอาคลิปส่วนนี้เป็นปิดคลิปแล้วกันนะ ทำอะไรดีนะทำอะไรดี ไม่อยากลงเหมืองแล้วอะว้า วิ่งติดต้นไม้อะ ไปไปไป go go เฮ้ยอย่าติดอย่าติดอย่าติดอ่ะ ฮิว ฮิว ฮะวัวไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เกือบไปแล้ว น้องผึ้งแบบเสร็จฉัน เดินติดต้นไม้เหรอ เจอฉันต่อยซะเลย <laughs> ได้เวลา ทำให้น้องแกะโล้นกันแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เอ๊ะ อะ ไม่ ลาก่อน นึกว่าถือที่ตัดขนแกะอยู่ ที่ไหนได้ถือธนูไฟ ขี่ม้าผสมพันธุ์แกะอย่างโหด เรามันก็ตึงซะด้วยไง ดูดูดู <laughs> สีเราสีเดียวกับแกะเลย ถอดชุดเกราะกัน เกาะก็จะพังแล้วนี่เนาะ ไว้เดี๋ยวไป สร้างใหม่ ทำใหม่ หวัดดี <laughs> หวัดดี เรากำลัง ทำการผสมพันธุ์แกะอยู่ ไฟให้ทุกโห จิ้มเลย ว้าว แหลก <laughs> เอ้ย มันกั้นได้ สำเร็จ โอ้ย ดีดีดี เจ๋ง แสงแจ๋วแสงแจ๋ว สำเร็จแล้ว แล้วน้องทัดมาช่วยเราปลูกด้วย โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้ว ใน EP นี้บีมก็พาไป ดื้อนิดหน่อย เพราะเราไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ และน้องทัดกับเราก็มี skin เป็นของตัวเองแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องทัดด้วย น้องผู้ติดตามจะครบ 2,000 แล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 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 <laughs>